สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู แปลงสวนทุเรียนที่เขาเริ่ม ปรับพื้น แปลงก็จะทำเป็นสวนทุเรียนฮะ ตรงนี้มีพื้นที่ประมาณ 11 ไร่ ยาวไปถึงข้างล่างนู่นแหละครับ แต่พื้นที่เขายาว เดี๋ยวผมพาไปดู รอบๆนะครับ ครับการขึ้นร่องของเขาก็ 6 เมตรครับ การทำสวนทุเรียนไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคน เจ้าของสวนทุเรียน ส่วนนี้เขาจะทำเป็น ระยะ9คูณ9ครับ การขึ้นร่องนี้ก็ บนร่องนี้ 6 เมตรครับ 6 เมตรเสร็จแล้ว ระหว่างร่องก็ 3 เมตร ทำเป็นพื้นที่ต่ำลงไป ครับแปลงนี้ก็ ทำยกร่องขึ้นมานะแล้วก็ทำเป็น ถนนรอบสวน นี่คือติดถนนดำครับเป็นถนนชนบท ห่างจาก ตัวเมืองก็ประมาณ2 กิโลครับ11 ไร่ก็ เท่าที่คุยกับเจ้าของสวนก็อยู่ราวๆไม่ถึง200ต้นครับเพราะระยะ9คูณ9ก็ใช้แมคโครตัวเล็กครับในการขุดทำร่องก็หลายวันแล้วครับ หลังจากนี้ไป ก็จะวางระบบน้ำ ซึ่งระบบน้ำก็จะดึงน้ำมาจากนู่นเลยครับ คลองข้างล่างนู้น เขาจะทำเป็นสระแล้วก็มีคลอง น้ำไม่ขาดครับ ซึ่งจะเป็นคลองใหญ่เลย การใช้แมคโครเล็กก็ทำงานดีครับแต่จะช้าไปนิดนึง ส่วนร่องนี้ ตอนแรกเขายกเป็น หลังเต่าโค้งๆขึ้นมา ซึ่ง เจ้าของสวนเขาไม่เอาครับ เขาบอกว่าจะทำเป็นเรียบๆแบบนี้เลย ดินก็โอเคครับเป็นดินคล้ายดินลูกรัง เนี่ยครับ น้ำไม่อมแน่นอนครับเป็นดินลูกรัง ดินดีครับดินแดง วันนี้ก็มา แอบดูสวนเพื่อนครับ สวนทุเรียนนี้อยู่ หมู่ที่ 2 ตำบลพะตง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นชานเมืองของอำเภอหาดใหญ่ครับ ซึ่งการปลูกทุเรียนของละแวกนี้ เริ่ม มีคนสนใจในการทำสวนทุเรียนกันมากขึ้น ตรงนี้มีอยู่ประมาณ 11 ไร่ เดี๋ยวอีกสัก ไม่กี่วันผมพาไปดูอีกแปลงหนึ่งครับ มีพื้นที่ใกล้เคียงกันคือ มีพื้นที่ปลูกทุเรียนประมาณ 26 ไร่ แต่ว่าของเขาเป็นระบบ เขาทำเป็น สระใหญ่ขุดสระใหญ่แล้วก็มี การทำร้านกาแฟ อาจจะทำเป็น รีสอร์ท เพื่อให้คนมาเยี่ยมชมในอนาคต การลงทุนสูงครับ เนี่ยครับ ทางนี้มันจะยาวลงไปเลยครับ ความยาวระหว่างต้นสวนกับปลายสวนก็ 400 เมตรครับ ยาวมานี่เลยฮะ จนไปสุดถนนข้างบนนู้น การทำสวนทุเรียนช่วงแรกก็มีการลงทุนที่สูงครับ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกในการทำสวนทุเรียน ขึ้นอยู่กับว่าผลผลิตที่คุณได้ สามารถตอบ โจทย์ของคุณหรือเปล่า โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชม ในคลิปนี้ ก็พาเพื่อนๆมาชม สวนทุเรียนใหม่ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม